โชว์สปีด บิวภูริพล เข้าเส้นชัยที่หนึ่งวิ่งหนึ่งร้อยม กีฬามหาวิทยาลัยโลกรอบคัดเลือก การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน สองพันยี่สิบห้า เอฟ เอส ยู World University Games สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเยอรมันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไฮไลท์สำคัญกรีฑาประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบคัดเลือกเพื่อคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสอง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา บิว ภูริพลบุญสอนลมกรดหนุ่มทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปีลงแข่งขันในประเภท หนึ่งร้อย เมตรกลุ่มที่ สอง รอบคัดเลือกก่อนโชว์สปีดนำแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สิบจุดสองสาม วินาทีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ด้าน โอ๊ต ธวัชชัยหิมเอียดอีกหนึ่งลมกรดทีมชาติไทยลงแข่งขันรอบคัดเลือกกลุ่มที่ สี่ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สิบจุดหกสอง วินาทีผ่านเข้าสู่รอบรองเช่นกัน สำหรับการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบนาที และรอบชิงชนะเลิศในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาที